การจัดตั้งชุมชนมีวิธีการและประโยชน์ยังไงบ้างมาฟังกันครับ รู้หรือไม่ว่าถ้าในพื้นที่มีบ้านที่สามารถรวมกันได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย หลัง สามารถรวมกันจดจัดตั้งเป็นชุมชนได้ เพียงแค่ลงชื่อกันไม่น้อยกว่า สามในสี่ ซึ่งชุมชนที่สามารถจัดตั้งได้ครอบคลุมไว้ถึง หก รูปแบบตามลักษณะของชุมชน แบ่งเป็นชุมชนแออัด ชุมชนเมือง ชุมชนชานเมือง เคหะชุมชน ชุมชนอาคารสูง และชุมชนหมู่บ้านจัดสรรครับ ประโยชน์ของการจัดตั้งชุมชนคือชุมชนจะได้รับงบประมาณดูแลรายเดือน เพื่อดูแลพื้นที่ให้สะอาด มีระเบียบปลอดภัยเรียบร้อยตามขนาดของชุมชน ชุมชนขนาดเล็กไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ หลังคาเรือน ได้รับเดือนละ ห้าพัน บาท ชุมชนขนาดกลางตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลังคาเรือน ได้รับเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท และชุมชนขนาดใหญ่ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือน ได้รับเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท การรวมตัวกันเป็นชุมชนยังมีประโยชน์ในแง่ของการพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจและสุขภาพอนามัย สร้างความเข้มแข็งในชุมชน ผ่านโครงการต่างๆที่ได้รับการสนับสนุนจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งตอนนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีแล้วกว่า สองพัน ชุมชนครับ แต่จากสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งประชากรที่มีมากขึ้น ปัญหาภัยโรคระบาด ก็มีเสียงเรียกร้องขอให้เพิ่มงบการพัฒนาชุมชน รวมไปถึงการเพิ่มค่าตอบแทน ประธานคณะกรรมการชุมชน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครดูแลลูกบ้านในชุมชน พื้นที่ไหนมีความสนใจหรือมีความพร้อมจัดตั้งชุมชนแล้ว สามารถขอรับคำปรึกษาหรือดำเนินการตามขั้นตอนได้ที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมทุกสำนักงานเขตครับ